สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่สี่นะคะใจให้เด่นเจ็ดและหกนะคะ รอบเช้ามาเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์พี่น้อง เด่นมาเจ็ดนะคะ คู่เจ็ดศูนย์ใจบริจับให้พี่น้องมือนี้บริจับศูนย์เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มาเด่นเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าหลุดนะคะ แล้วก็รอบบ่ายจะให้หนึ่งและเก้ามาศูนย์หนึ่งห้าห้าศูนย์เด่นเข้าหนึ่งเข้าคู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ทุกคน คู่ตัวเด่นไม่เข้าเนาะพี่น้องเอา ไปรุ่นต่อพี่น้อง หาหนึ่งหนึ่งหากับมาเหมือนกันกับหางหางเซ็งปกตินะคะ ทุกคนมาตัวเดียวกันก็ว่าได้เนาะพี่น้องมา ไปต่อนะคะวันที่ห้าสำหรับวันที่ห้านะคะ ใจคำนวณรอบเช้าได้ใจได้อยู่ที่ เก้าและเจ็ดนะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะเก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดเจ็ดนะคะเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สี่และห้านะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นกันค่ะสี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สองนะคะ ห้าค่ะพี่น้องห้าสี่ ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะเก้าเจ็ดสี่ห้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด เจ็ดค่ะเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่กับห้ารอบบ่ายสี่เก้าสี่เจ็ด ห้าสี่ห้าเก้าห้าเจ็ดนะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้ ใจจะมาให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละสองคู่ สี่คู่นะคะทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละสองคู่นะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าสำหรับห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและเจ็ดนะคะเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นเก้าห้าเก้าศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นเก้าห้าห้าเก้านะคะ เจ็ดค่ะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะทุกคน สี่กับห้ารอบบ่ายนะคะ และห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นสี่ห้าสี่ศูนย์ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้าห้าสี่นะคะห้าค่ะห้าห้าห้าศูนย์ ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน เป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ